Hello guys, today สวัสดีครับ อยู่กับผม เอ เอ เรเซนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนหาตัวละครที่มีชื่อว่า Upgrade ที วี Thai ที วี Titan Man หรือว่า Upgrade Upgrade Titan ที วี Man เออ นั่นแหละครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนหาอย่างละเอียดนะครับ อ่า อย่างแรกนะครับผมให้เราต้องวาร์ปไปที่อ่า SkibidiVerse สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนนะครับว่า Skibidi สองจุดศูนย์ นะมันไปยังไงนะครับ ก็คือถ้าเกิดเอ่อถ้าเกิดมันเป็นบั๊กนะครับ บั๊กของเกมนี้จะมีอยู่หลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมปลดล็อกไปแล้วนะครับ แต่มันผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงเอ่อยังไม่ปลดล็อกในนี้ให้นะครับ ผมก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับอย่างแรกนะครับผม ถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้ว่าอ่ามันอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับอ่าอย่างแรกนะครับผมให้เราวาร์ปกลับไปที่ hub นะครับ หลังจากนั้นนะครับลองโหลดแป๊บนึงนะครับ โอเคครับผมเออใครที่มีตัวละครที่แบบอ่า Speaker Woman นะครับ ให้เรากดใช้เลยครับ จากนั้นให้เรากดใช้ Sonic Jump นะครับ ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาครับ แล้วก็ทุกคนจะเห็นตึกที่มีหลังคาสีแดงๆตรงนั้นใช่ไหมครับ อย่าเพิ่งไปสนใจครับ ให้เรามาสนใจตึกนี้แทนนะเอ้ย ผมบั๊กผมบั๊กครับไอเกผมบั๊กโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขึ้นไปใหม่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ค่อยดูกันอีกทีนะครับนะ โอเคนะครับ พอเรามาถึงเอ่อตรง Not ที วี Woman ตรงนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่เอ่อซอยนี้เลยนะครับ เดินเข้าไปเลยครับนะครับหันซ้ายมานะครับ จะเจอกับประตูนะครับ ก็ให้เราเข้าไปเลยนะครับ ถ้าเกิดมันมีแบบรอยแตกๆก็เข้าได้นะครับ ถ้าเข้าไม่ได้ก็รอรอก่อนนะครับ เข้าไปดี เข้าไป เข้าไป คนอื่นเขาเข้าไปแล้วผมยังเข้าไปไม่ได้เลย เอ๊ะ เข้าไป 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 เข้าไปดี โอเค เข้าแล้วครับอันนี้ก็ โอเคครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ตอนนี้กำลังเข้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเข้าไปตอนเข้าเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SkibidiVerse สองจุดศูนย์ นะครับ โอเคครับ อย่างแรกครับผม ให้เรารับ quest มานะครับ quest มันจะมีชื่อว่า Power Up the Generator นะครับ แต่ผมทำเสร็จไปแล้วนะ แต่เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าทำยังไงนะครับนะ อย่างแรกนะครับผม ให้เราใช้ตัวละครที่มันบินได้นะครับ อย่างเช่นพี่เอ่อ Dark Speakerman นะครับ ถ้าเกิดเรามี Dark Speakerman จาก SkibidiVerse หนึ่งจุดศูนย์ ไปแล้วก็ไม่อาจจะต้องหานะงั้นเราจะไปครับให้เราวาร์ปไปที่ Wasteland นะครับ วาร์ปไป อ่าฮะ โอเคครับผมพอวาร์ปมาปุ๊บใช่ไหม ทุกคนจะอยู่ตรงนี้นะทุกคนจะอยู่ตรงนี้ให้เราไปตรงนี้ ไปเรื่อยๆแล้วทุกคนจะเห็นกับบังเกอร์ตรงนู้นที่มันจะมี Titan Clockman ยืนอยู่ นะครับผมสิ่งที่ ยากสำหรับการเข้าไปในบังเกอร์ก็คือ ทุกคนเห็นไหม ว่ามันจะมีคนแย่งกันกดอยู่ ซึ่งก็ใช่ครับเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เราต้องเข้าไปแย่งกดเหมือนกัน โอเค นะ แล้วผมจะพยายามเข้าไปเข้าไปพยายามเข้าไปให้ได้แล้วกัน อ่ามีคนแย่งไปแล้ว ผมแนะนำว่าให้รอเป็นจังหวะจะดีกว่านะครับแบบเออ พอจังหวะที่คนมันเด้งออกปุ๊บเราก็กดเข้าไปใหม่เลย แล้วมันก็ทำของผมก็ได้พอมันจะเต็มก็กดกดออกใหม่กดออกใหม่ อ่าโอเคครับพอเราได้แล้วให้เราเลื่อนหาถ้าถ้าเลขถูกอ่ะนี่เห็นไหมเลขถูกมันจะเป็นเลขสีขาวเลยนะเราก็ต้องรอเพื่อนของเราทำให้เสร็จ ถ้าเกิดเราเสร็จแล้วมันจะขึ้นว่า waiting on player สองนะครับ แล้วพอเราเสร็จแล้วปุ๊บเราจะข้าเราจะวาร์ปเข้าไปในนี้นะครับผมอาจจะนานนะ อย่างต่อไปครับผมให้ทุกคนเตรียมหยิบเครื่องคิดเลขมาเลยนะครับหรือว่าใครคิดเลขเก่งๆก็ ก็ถือว่า up to you แล้วกันนะเพราะว่า ด่านต่อไปแล้วผมเราจะต้องคิดคำนวณเลขนะครับผม แต่ถ้าแต่ถ้าถามว่าผมใช้ไหม ไม่ครับผมใช้เครื่องคิดเลขใช่นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในมันจะเป็นเลขอะไรกันนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเลขมันเยอะมากนะ เลขมันเยอะแบบเยอะมากนะครับมากดเลยเลย โอเคครับมาปุ๊บสี่บวกเก้าบวกสองบวกเก้าบวกแปดบวก สองบวกสามบวกแปดบวกสิบบวกสิบ หกสิบห้าหกสิบห้า โอเคพอใส่เสร็จแล้วปุ๊บเราจะวาร์ปเข้ามาในนี้นะครับมา อันนี้คือเราไม่ต้องใช้เพื่อนช่วยแล้วนะครับก็คือให้เราเดินตรงมาสุดทางตรงนี้เลยนะอ่ะ เดินเข้าไปซ้ายมือกดเข้าไป ครับกดเข้าไปเลย กดเข้าไป โอเคทีนี้ก็รอก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมันก็อาจจะใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งก็มันก็จะมีเหมือนกันนะครับว่าเออเราอยากให้ มันโอเคแค่ไหนนะครับ โอเคครับผมหลังจากนั้นให้เรามาที่ไอ generator นี้แล้วก็กด interact interact กับมันนะครับ โอเคพอเรากด interact ปุ๊บให้เรามาที่ด้านหลังครับผมมันจะมีมันจะมีถังนะแต่ตรงนี้ผมไม่รู้มัน หายไปไหนละนะก็ให้เราเนี่ยอันนี้นี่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 ถังล่องหน ให้เรากด interact กับมันครับ โอเค แล้วมันก็จะมีในเรื่องบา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  นะครับเดี๋ยวนั้น เดี๋ยวที่สามนะครับผมพอเสร็จตรงนี้ใช่ไหมให้เราเดินออกมาแล้วก็มากดที่แผงควบคุมอันนี้อ่ะ นะครับ เรามากดที่แผงควบคุมอันนี้ อ่ะฮะมันก็จะขึ้นว่าบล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 านะครับ ก็เรากดปิดไปเลยหลังจากนั้นผมให้เรากด travel นะครับแล้วก็กลับไปที่ Wasteland เหมือนเดิมนะ ทีนี้นะครับผม สิ่งที่เราต้องไปหาอันต่อไปก็ น่าจะเป็นเอ่อ น่าจะเป็นเสาไฟนะครับนะ อย่างแรกครับผมให้เราบินมาครับ ให้เราบินไปทางเสาไฟตรงนี้นะตรงนี้นะครับตรงนี้ ให้เราบินไปเรื่อยๆตามเสาตามเสาไฟไปนะครับ ตามเสาไฟไป ให้เราบินไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเสาไฟที่มัน ล้มเอียงๆนะครับเอ้ย sorry ครับบินมาผิดทาง ฮะ ซึ่งน่ะเห็นไหมทุกคนจะเห็นตรงนั้นนะนั่นคือเสาไฟที่เราต้อง ไปทำภารกิจอันต่อไปนะครับ โอเคครับผมพอเรามาถึงแล้วนะฮะ ให้เรานั่นแหละทุกคนจะเห็นใช่ไหมว่าก็คือภารกิจอันต่อไปของเราก็คือ ให้ไปกดไอ้ที่มันเป็นไอ้อันเนี้ยที่มันจะแบบเนี่ยใช่ไหม ให้เรากด repair นะครับซึ่งอันเนี้ยจะใช้เวลานานหน่อย ให้ทุกคนเล็งดีๆนะครับไม่ก็ เดินขึ้นไปแล้วก็ไปแบบไปหาไอ้ตรงที่มันแบบมุมดีๆนะอ่ะเดี๋ยวสมมติว่าผมเอาตรงนี้อ่ะ เราให้มันมาอยู่ตรงนี้พอดีนะ ถ้ามันเกินก็ถอยหลังมาครับถ้ามันเกินก็ถอยหลังมาแล้วก็เดินไปข้างหน้าอีก เดินก็ถอยหลังมาปึ๊บ โอ้ไม่โดน มันอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวพอได้แล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะ เพราะว่าคือมันอาจจะใช้เวลาไปหน่อยครับ แต่ถ้าคือถ้าถามว่าเออมันโอเค ถ้าเกิดมันได้ถามว่าโอเคไหมเนี่ยมันก็เออเนี่ยมันก็มันก็ได้ละ ให้ทุกคนยืนก็ได้ครับ เมื่อกี้ก็คือให้ทุกคนยืนก็ได้นะหรือว่าจะยังไงก็ได้ครับเอาแล้วแล้วแต่ แต่เดี๋ยว กดให้ได้ก่อน มันอาจจะยากหน่อยนะครับสำหรับสำหรับบางคนแต่สำหรับผมมันก็แป๊บเดียวอ่ะ ให้ทุกคนหันมาตรงนี้ เนี่ยเนี่ยมันแกะมันแกะทุกคนเห็นไหม เออตก โอเคครับ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมา โอเคครับ เอ้า โอ้โห เอาใหม่ <coughs> ขอใหม่เมื่อกี้ ถ้า ถ้ามันอยู่ใกล้กันเราก็กด interact ไป พยายามอย่าให้มันหลุดนะครับ อย่าพอมันหลุดเห็นไหม คือ Dark Speaker Man มันเป็นอะไรไม่รู้นะ มันแม่ง แม่งชอบเลยออกมา หรือไม่ก็แบบเออ อะไรอ่ะ พอผมชนไปเนี่ยมันก็เด้งออก เออนั่นนะว่าให้เราแบบ เออ ให้มัน Dark Speaker Man เนี่ยมันไปอย่างเงี้ย เออ อ่ะ นี่พอขึ้นแล้วเราก็กด interact ไป โอ้กว่าจะได้ โอเค นะครับ อ่ะ เราได้แล้วใช่ไหม ให้เราเห็น คุณเห็นสะพานนู้นไหม ให้เราบินต่อไปเลยนะเพราะว่าเราต้องไปเชื่อม อ่า ไฟอีกสองอันนะครับ รอก่อน อ่ะ ทุกคนจะเห็น อ่า นาฬิกาตรงนี้ใช่ไหม มันจะเป็นหอใหญ่ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเสาสองอันที่เราต้องทำนะครับ โอเค อันแรกที่ตรงนี้เลย นี่ อันนี้จริงอะทุกคนก็แค่บิน ไม่ก็เออ บิน ไม่ก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็คือให้ Dark Speaker Man มันเข้าไป อ่า ประมาณนี้ แล้วก็กด interact โอเค โอเค อันที่สองครับ อันนี้ไม่ต้องบินนะ ก็แค่เดิน เดินเข้าไป กระโดดเข้าไป โอเค พอถึงปุ๊บก็กด interact ครับนะ โอเค เพราะนั้นครับผม quest ต่อไปให้มันให้เราไปหา เอ่อ ไฟ Energy Source นะครับ ควรจะเห็นตรงนู้นให้บิน แล้วก็ไปต่อ ไปต่อแบบไปต่อเลย เดี๋ยวมันก็นี่ทุกคนจะเห็นกระต๊อบอันเล็กๆอยู่ ให้เราเข้าไปเลยครับ ให้เราเข้าไปเลย โอเค พอเราเข้ามาในกระต๊อบเล็กๆนี้นะครับ เราจะไม่สามารถเก็บได้นะถ้าเกิดเราเป็นยังเป็น Dark Speaker Man นะครับ ให้เราให้เรากลายร่างเป็น Skibidi Toilet นะครับแนะนำเป็นตัว เอ่อ ตัวนี้ Skibidi Seven Seven Eleven ตื่น แล้วเรากด Interact นะครับ โอเค quest ต่อไปให้เรา start the generator นะครับ ซึ่งบอกเลยนะ ว่ามันเป็น quest ที่ ซึ่งถ้าเกิดคุณคุณนะ ก็คือมันจะให้เรากลับไปที่บังเกอร์ อันนั้นข้างในนั้นเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดใครที่แบบทำได้แล้วมันก็ผมคิดว่ามันไม่น่าจะยากเกินไปนะ ไปครับ กลับไปที่บังเกอร์เหมือนเดิม โอเค น่าจะประมาณนั้นแหละนะครับ โอเคอันนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะ แต่ผมบอกเลยว่าไม่น่าจะยากเกินไปนะครับ ก็คือแนะนำว่าถ้าเกิด ให้เราเลือกดีๆนะครับ ว่าจะเป็น player หนึ่งหรือ player สองนะ เพราะว่า จะมีคนใดคนหนึ่งที่มัน อ่า fail นะครับ แล้วอีกคนหนึ่งมันก็จะเข้าไปได้แค่คนเดียว อ่ะ เพื่อนแย่งไปแล้ว ให้ครับ ก็เดี๋ยวรอก่อนนะว่า เพราะว่า เหมือนเพื่อนน่าจะเข้าไปไม่ได้ แต่ผมเข้าไปได้ เพราะว่า มันน่าจะมันมันน่ามันมันน่าจะมีสักคู่นี้นะที่มันแบบเออเข้าไปได้แค่คนหนึ่งอีกคนหนึ่งเข้าไปไม่ได้ โอเค ให้เราหาเลข หาเลขครับ หาเลข โอเค นี่ คือมันจะมีบางตัวนะครับ ที่มันแบบไม่เป็นสีขาว แต่ถ้ามันขึ้นว่า waiting on player สอง ก็นั่นแหละ เราถูกอะ โอเคครับ มา ทีนี้ก็ เราต้องทำการบวกเลขใหม่เหมือนเดิมนะครับ ก็นั่นแหละนะ ก็ทำการบวกเลขเลยนะครับ มา let's go boy บวกเลขเลย สามบวกหนึ่งบวกแปด นี่นะครับ แนะนำว่าให้ใช้เครื่องคิดเลขนะ จะง่ายกว่านะครับ โอเค นะให้เราเดินตรงมาเหมือนเดิมครับ เลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้าย แล้วก็ให้เราเข้าไปในห้องนี้เหมือนเดิมนะครับ ให้เราเข้าห้องนี้ไปเหมือนเดิมนะ บางคนก็เข้าได้ บางคนก็เข้าไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่คนนะครับ โอเค พอเข้ามาปุ๊บนะ ไม่ต้องทำอะไรเลย นี่ ตรงนี้ start the generator กดเลย กด interact กับมันไปเลยครับ ฮะ ปึ๊บ มาฮะ เราจะให้เราวาร์ปไปที่ Wasteland เหมือนเดิม quest มันจะนานหน่อยนะ เพราะว่า quest มันเยอะมากนะครับ พอเรามาตรงนี้ใช่ไหม ให้เราหันไปซ้ายมือ คุณจะเห็น จานดาวเทียม ตรงไหนวะ เอ่อ อืม แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งเนี่ย แป๊บหนึ่ง เอ่อ จานดาวเทียม อ่า จานดาวเทียมอยู่ข้างหน้านู้นเลย เอาใหม่ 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 เอา เอาใหม่ เอาใหม่ โอเคครับ ให้เราวาร์ปกลับมาที่ Wasteland อีกรอบนึง ให้แล้วก็ให้เดินตรงไปครับ เดินตรงไป ทุกคนจะเห็นจานดาวเทียมสองอันนั่น นะครับ สองอันนั่นเลยนะ ซึ่งอันต่อไปมันจะเป็น อ่า Establish Con Connection นะครับนะ ก็ให้เรามาที่จานดาวเทียมอันที่สองมันจะมีอะไรยื่นออกมาครับ แล้วให้เราขึ้นไปอยู่แกนตรงกลางของมันนะ เพราะว่าเราต้องกด interact ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวขอขึ้นไปก่อนนะ วิธีขึ้นก็ไม่ยากครับ ให้เรากระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมาปึ๊บ อันให้หาช่องดีๆครับ ก็แบบอย่างเงี้ย เออ อย่างเงี้ย เออ ก็อย่างเงี้ย กดกด F สองครั้ง กด F สองครั้ง อ่ะ นี่ โอเค แล้วจากตรงนี้ก็น่าจะได้ปึ๊บ ได้ แล้วคนจะเห็นไหมว่ามันจะมี interact interact สักแป๊บหนึ่งอ่ะ เออ แนะนำว่าให้ขึ้นไปใหม่ ถ้าขึ้นไม่ได้นะครับ อืม คือ quest มันจะนานนะ เพราะว่ามันเป็น quest ตัวเดียวที่มันมีหมดขนาดนี้นะครับ ที่มันมีทั้งแบบทั้ง คือมันมีทั้งสิบช่องเลยนะครับ มันมีทั้งสิบ quest เลยนะ ให้เราลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆ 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 อ่ะ ลงมานะ ลงมา ครับผม ดังนั้นพอทุกคนคิดว่ามันโอเคแล้วก็ให้เดิน ให้ทำเหมือนเดิมนี่ เห็นไหม มันจะเป็น interact ก็คือพยายามอย่าให้ ก็คือให้เราเล็งดีๆว่า เออ เราจะให้ Dark Speakerman เข้าไปตรง เข้าไป เข้าไปถึงขนาดไหน เพราะว่าพี่แกเนี่ย พี่แกจะเดินเข้ามานะ เนี่ย พี่แกจะปีนเข้ามาเอง อ่ะ พอเราได้แล้วก็กด interact ปึ๊บ พอได้แล้วนะครับ นี่ก็คือจบ quest สำหรับ อ่า อัปเกรดไททันคำ เอ้ย ทุย อัปเกรดไททัน ที วีแมน นะครับ ก็เรากด equip เลย นี่ตัวพี่แกก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็บอกเลยนะว่าพี่แกเป็นตัวเดียวแล้วก็ตัวแรกนะครับ ที่มี quest ยากขนาดนี้นะครับ แต่ก็เออ ได้ตั้ง สามพัน Skibidi Coin นะ ก็ถือว่าเจ๋ง โอเคครับผม เดี๋ยวเรามารีวิว skill พี่แกกันนะ ผมจะรีวิวที่เอ่อ Big City นะ <laughs> ซึ่งบอกแล้วว่าที่นี่นะ เยอะมากนะครับ เยอะมาก เยอะมาก อ่ะ skill แรกครับผม จะเป็นเอ่อ claw นะ ก็น่าจะใช้กรงเล็บด้านหลังนะ อ่า ใช่ใช่ อ่า มีสลับด้วย เจ๋งเลย skill สองจะเป็นการใช้ดาบนะครับ ฟัน หูอ๋อ ทีเดียวหายเลยเหรอ ว้าว เจ๋งเลย เจ๋งเลย อันที่สามจะเป็น เอ่อ claw blade นะครับ claw blade เออ น่าจะเป็นการใช้ claw ตรงกลาง เออ ใช่ใช่ใช่ น่าจะเป็นการใช้ claw ตรงกลาง อ่า นั่นแหละ ใช่ใช่เลย ใช่เลย ซึ่งก็นะครับ แอนิเมชันก็เท่อยู่เหมือนกันเด้อ อันที่ อันที่สี่แล้วก็จะเป็น เอ่อ screen screen blast นะครับ ก็จะเป็นการฉายแสง นั่นแหละ ครับฉายแสงโอเค ส่วนตัวนี้ก็สามารถบินได้นะครับ อ่าใช่ใช่บินได้บินได้ โอ้อ่าโอเค ก็บินได้นะบินได้ตัวนี้บินได้ก็คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้นะครับผมก็ ถ้าเกิดคุณชอบนะผมแล้วก็อยากให้ผมมาหาตัวอะไรใน Skibidi World อีกนะครับก็ คอมเมนต์มานะครับแล้วผมจะมาสอนอีกนะครับก็คลิปนี้อาจจะไม่ละเอียดหน่อยนะครับก็ถ้าอยากให้ละเอียดก็แนะนำให้ไปดูช่องข้าว เอ็กซ์ ดี นะครับก็ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องพี่แกไว้ใน description นะครับอันนั้นคือต้นฉบับที่ผม ไปดูจากช่องพี่เขามานะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมถ้าผู้ชอบอย่าลืม กดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะก็ ถ้าเกิดอยากให้มาสอนหาตัวอะไรอีกก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับนะเดี๋ยวผมจะมาสอน หาตัวใน Skibidi World นะครับนะก็ สำหรับคลิปนี้ครับผมผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับอุ๊ย อี